บางทีก็เดินได้คล่องบางทีก็
เดี๋ยวเราจะมาลองทำการระบาย น้ำออกนะครับ ตัวนี้มันเป็นวาล์วเอาไว้ระบายน้ำนะครับ ระบายน้ำออกทำตามใน YouTube ดู เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะ หายไหม แล้วปิดวาล์วน้ำด้านนอกก่อนนะครับ แล้วก็ระบายน้ำจากข้างบนทิ้งลงมาให้หมดก่อน มันจะได้เหลือน้อยๆนะครับ เวลาทำนะครับ ใช้ประแจเนี่ยครับ ทาบแล้วก็หมุนนะครับ เห็นปะทาบแล้วก็หมุน มันก็จะมีเริ่มน้ำเริ่มไหลมาเห็นปะ นะครับ ระบายน้ำออกมาได้ ก็เยอะพอสมควรนะครับ น่าจะมีอากาศเข้าไปอยู่ข้างในแล้ว เดี๋ยวเรามาทำการเปิดปั้มน้ำนะครับ เราปิดให้เรียบร้อยแล้วเปิดวาล์วน้ำเข้า นะครับ